สวัสดีสวีดัสพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องมาฮอดตลาดของป่าริมโขงแล้ว มาเอาของป่าให้พี่ให้น้องที่เพิ่นสั่งมานะครับ พี่น้องครับ เมื่อนี้อาจารย์ร้อยก็เลยได้มา เบิ่งนะครับเพราะว่าสิเป็นจิโปม ปลาแดกนะครับบักหอยเดือ แล้วก็มีปลารดแห้งนะครับที่เพิ่นสั่งมานะครับพี่น้องครับมีกบแห้งก็มีนะครับเดี๋ยวจะเราสิพาเลาะเบิ่งนะครับพี่น้องครับอ้าวสวัสดีตลาดของป่าริมโขงนะครับเขมราฐอุบลราชธานีพี่น้องครับบ่าเดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งน้ำกันมื้อนี้นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี่มาฮอดบ้านเด็ก ก็เลยพากันซอยจุแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยออกมาตลาดมาเอาของป่าให้เพิ่น นะครับพี่น้องครับออเดอร์เพิ่นสั่งเข้ามาหลายพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับ สั่งเข้ามาเพิ่มเติมได้เบอร์โทรจานร้อยครับ 0921367053 add ไลน์มาเลยนะครับ 0921367053 add ไลน์มาเลยปะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับมื้อนี้ว่ามีหยังแน่นะครับ ตามออเดอร์ที่เพิ่นสั่งมานะครับเดี๋ยวสิจัดส่งให้นะครับพี่น้องรุย มาเลยมาดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลยมาดูกันเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นมาก็เห็นจี้โป่มนะพี่น้อง จี้โป่มสดๆใหม่ๆเลยนะครับ พี่น้องครับ ขออนุญาตเบิ่งจี้โป่มก่อนเด้อ ตัวใส่ขี้ก็มี นะครับ
ก็มีตัวไม่ใส่ก็มี
เพราะว่าพี่น้อง คนว่าสั่งแบบใส่ขี้มาให้แน่เด้อว่าซั่น
อันนั้นเด็กน้องวัวน่ะเพิ่นบ่
น้องวัวน้องวัวมันส่งทางไกลมันจะรอดไหม น้องวัวก็มีนะครับเนี่ย น้องวัว ส่งทางไกลจะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ รอรุ้นกันดู น้องวัวน้องวัวนะครับเอา จิโปมจิโปม นะครับ แต่ว่าสีส่งแล้วเนี่ยอ๋อไม่ไงนี่คือกินไปแต่แซ่บแท้เนี่ยตำบักหุ่งแหม่ปิ้งปลาดุก โอ้ปลาดุกจานลอยเอาขึ้นเมื่อวานก็งามเด้อมื้อเช้าเนี่ยงามงามปลาดุกผมเลี้ยงนะ อันผู้เฒ่าเพิ่นเสียเมื่อไว้หน้าน้ำตัวมันน้อยตัวมันใหญ่ก็ขายครับอยู่เฮือนน่ะ นี่เอาครับเอาเลยครับแมวเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จิโปมถุงละ100ตัวบ่ยายเนี่ย ใส่ขี้แล้วใช่ไหม ใส่ขี้แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าถุงเอาหมดเลย ครับ เนี่ยปลาแดกน้ำลืมปลาแดกบ่ได้เด้เนี่ย ปลาแดกนี่เดี๋ยวผมเบิ่งในออเดอร์ก่อนผมจดไว้อยู่ ครับครับ นี่เทิงกบ อ้าวมาทางนี้จิโปมทางนี้ก็ตัวใหญ่ เอาจักถุงเนาะทางนี้เนาะท่านั้นหาอะไรแม่นบ่ ทางนั้นหาเอาทางนี้เอาทางนี้เอาจักสามสี่ถุงก็ได้เอาซอยกันเนาะ
คือบ่หาโลด
โอ้ยมันหลายเจ้ามันสิบ่อ้าวได้แล้วทางนี้ได้แล้วได้แล้วครับพี่น้องครับ อันนี้สี่ถุง นะครับเอาซอยกันไปไม่ใช่ขันหาถุงเนาะมาหันเนาะจ้าเดี๋ยวจะมาประเดกอยู่เด้อเอาไว้ก่อนเด้อสี่ถุงนี่เอาแล้วทางนี้จักถุงก่อนว่าหันเอาเบิดละ หกถุงบ่เอาไปหก นี่บ่6ถุงเนาะ
จ้างาม
ถุงละ100ตัวคือกันมันบ่นี่ เอาจัดไปซะนะ ถุงละ100ตัว100ตัว อันนั้นกี่ถุงน่ะ เอา5พอ ห้อยแม่นบ่ละเกินเอาสี่เกิน4ถุง พอดี เอาซอยกันซอยกัน ซอยกันซอยกัน อันนี้สี่ สี่เอาพอดี อันนี้6 4 6ป๊าดมีแต่แนว เป็นตาแสบ <coughs> อันนี้คืออะไรครับเนี่ยโอ้ผักหวานผักหวานป่า
ป่ากำลังมา
ผักหวานป่าสวยๆ มันต้องแกงใส่เห็ดเนาะอันนี้เห็ดบดอ่อนๆเลยนะพี่น้องเด้อ เห็ดบดเห็ดบด นี่บักหอยเดือ หอยเดือนะครับ เอาบักม่วงอหย่างนี่ ป๊าดมันหน่วยใหญ่แต่บักหอยเดือไหม
เออหน่วยใหญ่ๆคนมาเดียวนี่ได้นี่
เนาะ จ้าจ้าจ้า สวยๆเลยบักหอยเดือสวยๆเลย นะครับ
มะม่วงสามฤดูเหรอ
บักม่วงสามฤดูก็มี
มะม่วงใหม่ๆได้นี่
น้องงัวน้องงัว น้องงัวนี่ปลาแดกปลาแดกปลาแดกก็เด้อปลาแดกเด้อ จิปมเพิ่นเอาแต่ตัวใส่ขี้ไปไหมเดี๋ยวกันเพิ่นอันสั่งตัวนี้ จักสิเอาอยู่เพราะ เทื่อมื้ออื่นใส่ขี้ไว้ว่าจัก เดี๋ยวปลาแดกเดี๋ยวเช็คก่อนเด้อยายเด้อปลาแดกตอนมีจักปุกนะครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวเช็คก่อนแป๊บนึง ปลาแดกไปดูออเดอร์มาแล้วปลาแดกตอน ปลาแดกตอน6ปุก จ้าเอา6ยาย6ปลาแดกตอนใหญ่6ปุกนะ
มีสามอยู่
นั่นนะนี่แก้วๆเลยเออเอาหกเอาอีกสองปุก นี่เนี่ยเออได้อยู่ดอกเอา ตัวนี้ดิ เออนี่ก็ได้นี่ตอนใหญ่ดี ครับ เป็น6ปุกนะครับ ปลาแดกตอนปลาน้ำโขง6ปุก ของยายขันมีจิผม5ถุง นะครับ สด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 ท่านได้เอาได้ไหมสดสด <laughs> สีส้มเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> เสียวแล้วปลาแดกไปแล้วจิโปมน้ำเด้อจะลืมเด้อ ทางนี้ก็เดี๋ยวมาจ่ายเงินนะครับเด้อ อันนี้สิไปซอยเพิ่นก่อนซอยได้หลายเจ้าก่อน เออซอยได้หลายเจ้าตัว จิโปมเลือกเอาก่อน เอาตัวงามๆให้พี่น้องคอยก่อน หนึ่งสองสามอ้าว สามถุงซอยกันไป เออทางนี้บ่ได้ซอยหยังบ่ทางนี้บ่โอ้ยปลาหลดเพิ่นมี ปลาหลดเพิ่นก็มีเด้นี่ โอ้ย หอยสละเดือหอยสละเดือ
ของผู้เฒ่าเนาะ ได้เงินผู้เฒ่าแล้วบ่ใส่นะ
ปลาดบักหอยเดือไหม
หอยใหญ่
หอยใหญ่หอยใหญ่หน่วยใหญ่ขนาดเลยเอาสองถุง ซอยกันไปซอยกันไป ครับ เบิดละบ่บาดนี้มีหยังโอ้หนังเข้มเสียเจลิมซี่ เดี๋ยวมือเมื่อจังเสียเอาให้เด้อหนังเข้มนี่เสียเจ หนังกล้วยทอดก็มี ปลาหลด อุ้ยมัดบักใหญ่นึงตัวนี้ อุ้ยมัดบักใหญ่เลยปลาหลดนะครับพี่น้อง มัดเองเป่งเลยผู้ใดนอสั่งปลาหลดนอทักมาหาเจ้าเลยในเด้อเพราะว่าตอนนี้ฮอดแล้วฮอดตลาดแล้วนะครับปลาหลด นะครับแล้วก็ปลาแห้ง ปลาแห้งปลาย้อน นะครับมัดใหญ่คือกันนะครับ ถึงแล้วนะพี่น้องนะถึงแล้วนะใครสนใจอะไรก็สั่งมาเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพร้อมส่งแล้วเพราะว่าเมื่อวานเห็นคนทักมาอยู่ว่ามีปลาหลด บอว่าสันอาจารย์ลอยมาเห็นแล้วครับว่ามีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คันจังใดก็ทักมาหาแน่มืออื่นสิมาเอาให้ นะครับสำหรับปลาหลดนะครับ เนาะ ผู้ใดก็สิสมัครผู้ใดก็สิสมัครเป็นผู้จัดการ <laughs> ผู้ใดที่สมัครเป็นผู้จัดการนะ
เออพอจะออนพวกมาไล่
โอ้ยเนาะ
มือเดียวนึงดอกวะ
เขาเจ้าได้กันบางหลายคนนึง
เนี่ยจะเคยทำนั่นค่ะ
ก็ได้กันสุคนสนอกว่า
บอกว่าดากบานแล้ว
โอ้ ย
ดากยุ่มแยะยุ่มแยะ
<laughs> ฮิว
ฮะ
ขากเนาะ
อันนั้นน่ะไม่ อันนั้นเนี่ยสวัสดีอันผู้ใหญ่แหลมเนี่ย
เออสวัสดีพ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมลำบากได้หุ่นจังสิ
อันนั้นแล้วว่ายังก็อามาป่วยน่ะนะ
เอออามาป่วย อามาป่วยอามาป่วยอีพ่อแหลม
สวัสดีค่ะอามาป่วย
จ้า อามาป่วยว่าที่ฝากสวัสดีนะเด้อว่าที่เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อปลารถกันพี่น้องเพิ่นสิเอาเพิ่นสิสั่งมาอยู่ดอกว่าเมื่อคืนนี้เห็นทักมาหาอยู่จันลอยก็บ่ทันมั่นใจว่าเพิ่นสิเอาจักมัดเสียวหลายบันไดนะครับเดี๋ยวจังไดจังทักมาหาจันลอยเด้อ นะครับผู้ที่อยากได้ปลารถแห้งกับปลาแห้งนี่นะครับ เดี๋ยวจังสิมาเอาให้มื้ออื่นก็แล้วกัน
จืดมันมีสายยาบ่
ยายเจือนบ่มีสายยาละมีสถิตน้อยล้มหัวกุนเด้ยายเจือน
คือไม่เห็นออก
<laughs> โอ้ FC สาวน้อยหลายนะครับพี่น้องครับ จิโปมได้หยังแน่ล่ะว่างั้นปลาแดกจิโปมนะครับหอยเดือ นะครับ พี่น้องได้หยังเนาะพี่น้องเนาะบักม่วงสุกบ่พี่น้องบ่
ม่วงสุกแซ่บๆหวานๆจ้า
โอ้ยเนาะหวานแท้บ่ใส่แน่มาซิมนะมาซิมนะพี่น้อง
หวานแท้ ไว้ บ่ทันได้ปอกแล้วปุ่นน่ะ
ไม่บอกนะซิมนะ
นี่เอาแม่สมศรีจัดการ
เสียไม่ผู้เฒ่า
หวานบ่ตัว
เอาไม่ผู้เฒ่า
หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆ
ปื๊ดพุ่นน่ะ ปื๊ดโถ่ใส่ละใส่ละมา ปาดมาขอซิมก่อนพี่น้องครับนี่คือเป็นตาแซ่บตัวนี้
ก็บอกว่าโตหัวคือเก่าอีก
หวานดีตัวนี้
ไม่สิตัวเฮ็ดจังเลยเนี่ย ตัวอะไร
หวานแบบจืดๆเลยตัวนี้
บ้าอย่าหวังสันได
<laughs> เอาอุดหนุนพี่น้องซื้อหรอก
้
วันเนื้อ5 โล 3 โล
ตัวติ่งใส่น้ำเนาะ
แซ่บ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 
สมจิตมันละบ่ลง
ได้
อุ้ยนี่แม่นี่
เอา บ้านนี้สิรวบรวม แล้วก็สิออกไปส่งซะได้บ้านนี้สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วว่ามีอีหยังเนี่ยโอ้น้ำผึ้งนี่เด้ผู้ใดน้อสั่งน้ำผึ้งเนาะ น้ำผึ้งป่าแท้ 100% นะครับของแท้ ผมเห็นคนทักมาอยู่เด้ น้ำผึ้งป่าแท้อันนี้ก็ลอตเตอรี่ป่าแท้คือกัน <laughs> เบิดซีนจักโลกว่าติเบิดซีนบ่แม่น5 โลพุ่นติมื้อนั้น ไอ้กันใช่แล้วหมาน นะครับแต่ว่างวดนี้บ่ทันฮู้อยู่ว่าสิได้ตัวใดเดี๋ยวถ้าฟังเบิ่งเพิ่นพุ่นละ
โพสต์ในเด้อโพสต์ในเด้อ
โพสต์ในเพิ่นสิโพสต์ทางเฟซเพิ่นอยู่ดอกครับเดี๋ยวถ้าติดตามเพิ่นนะครับนี่นะครับ
สินำน้ำผู้หมานนั่นแหละ
นำผู้หมานผมก็ว่าสินำกันอยู่บัดค่าขับรถเอาจิโปเมื่อเถียวกันเลยบ่นี่เลยปาดหนูเจ้ามาตัวใหญ่แต่เพิ่น
แจกลูกน้องอีก
อ๋อหนูแม่พี่น้องหนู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 
กลัวหนู
อ๋อคือ โหดโหดโอ้ยสวรรค์หนูเอาได้บักหอยเดือแล้วล่ะไปส่งให้เพิ่นก่อนบัดนี่บักกะบกก็มีเด้อบักกะบก หมากบกก็มีนะครับหมากบก นะครับหนังเข้มโอ้ยพุ่นน่ะ เอา ครบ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 จะได้อันไหนสั่งมาพี่น้องครับเดี๋ยวจะจัดให้เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ สนใจสนอกอีหยังนะครับอยากได้อันหยังสนอกสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ว่าจะเป็นจิโปมไส้ขี้แล้วนะครับปลาแห้งหรือว่าจะเป็นปลารดหรือว่าจะเป็นปลาแดกตอนปลาน้ำโขง นะครับมีหมดทุกอย่างนะครับผม นะครับของปลาบักหอยเดือจังซี่นะครับพี่น้องครับผู้เคยกินกะสีเสียบเนาะเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งคือเก่าอย่าลืมสั่งมาด้วยพี่น้องเด้อเบอร์โทรจานร้อย 0921367053 นะครับ 0921367053 นะครับพี่น้องครับแอดไลน์มาเลยนะพี่น้องเด้อ